สำบายดีพี่น้อง มาจุจุกับพ่อยุทธกับพ่อลุงมื้อนี้พี่น้อง ก่อนออกไปบ้านแพง ทั้งขาลายทั้งเนื้อสัน
เอามาหมดเลยเด้ มาหมดเขียงเลย อันนี้จะทำอะไร
เก่ง ลวก
ลวกจิ้มเหรอ
เออ
ลวกจิ้มรสนี่ก็สิก้อยน้ำเล็กน้อยแล้วก็สิ
เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยว เธออยู่ซื่อๆ มันบ่ทันแม่นของเวลาเด็กน้อย
มันแม่นของเธอ เธอนอนก่อน พู้น บอกพ่อเด้
รถล้างแอร์ใกล้สิแล้วไปแล้วเดี๋ยวนี้
บ่
ว่า
ห่วย
แอร์ต้องซื้อเครื่องใหม่เนี่ย มันสิได้ซื้อใหม่อีกบ่ติ หนู
หนูแม่มันหลายพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด
อยู่ในห้องมันเจ้าบ่
คนบ่ แนวคนบ่อนได้อยู่เนาะ
หนูกัดแอร์ กัดฮอดประตู มันเข้าบ่ได้ มันกัดประตูเข้าไปเลย
แนวไล่หนูมาไว้เด้
นี่แล้วว่าสิไปซื้อกาวมาดักมันไว้อยู่นี่
นี่สิต่อเส้นอยู่เด้อ ผมมาลำได้ดีเพียวะ อู้เหรอ
ตัวหาบักวาบบักเบือบมาใส่ตัว
โอ้ ที่ตัวติดมันนี่ครับ เอาลวกมันลวกนี่เนาะ มันแซ่บนี่
นั่นพ่อลุงนั่น เลาะออกนำแน่พ่อลุงนั่น
นี่บ่นะ
บ่ ตอนนั่น
โอ้ นี่ มัน
นี่ตอนมันนั่น เออ
ใส่
นี่ นี่ นี่
ตัวเนี่ย
เอาลวก
ลวกใส่กันแซ่บโพด
แม่น ซอยเนื้อ แล้วซอยมันติดผสมกัน
ลวก แซ่บโพด
มาเด้อพี่น้อง FC ก็ได้ มาจุ
แจ่วก็บ่เฮ็ดเด้ ธรรมดาซอยสิมันต้องมีแจ่วเลยเนาะ
บ่ทันได้เฮ็ดเด้อ อันนี้เด้ เป็น
คิดฮอดมีตุ่มเนาะ มีตุ่มจุ เดี๋ยวนี้ละจุว่าเดี๋ยวนี้
เพราะนั่นล่ะเดี๋ยวนี้ บ่อันนี้ บ่ใครอันนี้
บ่ค่อยจุติ
บ่
พ่อใหญ่ทูนติกินดีติ
กินอะไรอยู่ ได้ล่ะนะ น้าจ้อยกินเยอะ น้าจ้อยมักตับเลย
เดี๋ยวแม่พอกำลังนั่นอยู่เนาะ ทำไม เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
พวกกันแล้วพี่น้อง พวกพอแล้วทั้งนั้น เอาให้มันหลายเด้อ แถวมันอืดเด้ อืดคือคนนี่เด้ ปาดออกโลดนั่น อันนั้น ปาดเอาอีกแล้วก็เอาถิ่มโลดนั่น
บ้า
เอ็นนั่นแหม
มีตัวยำเด้งดึงเด้งดึงดีไหม
ว้าย จะสิฆ่าคอตาย
พริกเผ็ดดีบ่นอนนี่เนาะ
เผ็ดอยู่เด้พ่อลุง
บ่
จังเพิ่นเอามาให้ ว้าย เผ็ดดีโพด มีแต่อันเผ็ดๆ เลย นั่นคันบ่เอามื้อนั้น มื้อนั้นก็ได้ตัวพ่อลุงเนาะ
ได้ตัวนั้น
นั่นหมู่ยายเอามานั่นก็ได้ แล้วมื้อนี้ก็มีแต่เผ็ดๆ คือกันล่ะ อย่าไปเอาเฒ่า มันยำบ่ขาด
ก็สิปาดให้หมา
โอ้ย มันอืด อย่าไปให้ลูกข่อย
มันยำได้อยู่
บ่ บ่ มันอืด โอ้ย ยำยังทุนน่ะ อย่าเอาไป ฟิวอย่ากิน ฟิว บ่ต้องกินเด้อ อืดท้องเด้ เข้ามากินข้าว
เริ่มสิแดดแล้วเด้อ
โทรเอิ้นกัน ผัวกับเมีย
นี่ว่านั่งกับครัวไหนมัน
เออ นั่นแหละพ่อลุง อันนั้นละไหม้ นั่นละ ถุงน้อยๆ ละไหม้
นี่บ่
เออ แต่ว่านี่มัน อันนี้มันอีแม่ใหญ่ซื้อมาดีจังได๋บ่ แต่ว่าอันนี้ละหอม ดมเบิ่งก่อน เพื่อความมั่นใจ ใส่แล้วพอดี โอ้ย เพิ่นสิว่า ดมเบิ่งก่อน ว่ามันใหม่ๆ อยู่ล่ะ เป็นได ซ้อนตักขึ้นมาก็ได้จ้ะ
ได้บ่ ดมเบิ่งกันนะ มันหมูบ่
ก็บ่เท่าใด
ได้อยู่แม่นบ่
บ่เท่าใด พุ่นพุ่นพุ่น ย้ายขวาไปพุ่น
ผู้ใดล่ะลูก
ได้อะ
พ่อเสี่ยวเจ้าตัว เราโทรมาแล้วตัวนี้
ครับ
รับแล้วบ่
รับไปลูก
คิว
รับไป
รับแล้ว
ฮัลโหล เวลาเดิน ว่าไงเฒ่า โอ้ เฮาบ่ทันออกไปอยู่
พุ้นละจักหน่อย
จักหน่อย จักหน่อยจั่งสิออกไปหา
เออ
กินข้าวกินน้ำไปล่ะ ติ กินข้าวติ เออ เออ เออ
จักหน่อย จักหน่อย
เอาพุ้นละจักหน่อย พุ้นละสวยๆ แล้วจั่งสิออกไปหา เอา กินข้าว กินข้าว ฮะ เฮาออกมาแต่พุ้นเด้ ออกมาตั้งแต่ก่อนฝนตกพุ้นเด้ ออกจากหน้างานมาพักอยู่บ้าน ตอนนี้อยู่บ้านอยู่ เอา กินข้าวกินน้ำ เดี๋ยวจั่งพ้อกันเฮ้ย ติ เอา เอา ครับ ครับ ซอยออก เนื้อขาลาย ขาลายหรือขาลัง
ขาลังบ่ เอิ้น
เอิ้นได้หมดแล้วเถาะ ขาลายนั่นล่ะ
มันสิติดเอ็นจังหน่อยเด้อพี่น้อง มันเลยสิเป็นซอยหยาบๆ เลยครับ
ตัวนี้หอมดีอยู่นะ
มันนี่แม่ใหญ่ซื้อมาใหม่ติ
ตัวนี้ซื้อใหม่ครับ
แม่ใหญ่ซื้อมาบางหัน พ่อครัว
ไปกัดแข้วกัดคางซอยเอาเลย
มีดบ่เข้า
เอา แต่ว่านี่แหละมันเหนียว ได้เยอะไหม นี่ อันนี้ตีลวกกันวะ
ติดมัน
นั่นแหละ นั่นแหละ ลวกฮ้อน
ๆ เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าสั่น นั่นแหละ วุ่นวาย
ฟิว เอ้ย เป็นไง อย่าให้มันกินหลาย มันอืด เห็นบ่งวดนั้นงานไอ้เจ้า งานไอ้เจ้าเด้เนาะ งานไอ้เจ้า งานผู้ใดวะ
ผู้ควร
ที่พระเอาเขาไปไว้หน้า
ผู้ควรทำ
ปอด ทั้งกันคนทั้งหมา จะว่าเป็นไง ว่าเยบุญก็บ่ ว่าเยบุญเมา หมาก็บ่
อยู่ได้บ่
เออ เอาเขามานอน นอนอยู่ จักว่าเมา เฮ้ย จักว่าเป็นจังใดยังวะ เมาทั้งคนทั้งหมา
เครื่องคุณ นี่ ผู้สาวเพิ่นโทรมาตอน
ผู้สาวโทรมา
ไผล่ะนะ
ของเจ้า
รับ เอ้า กำลังพากันเฮ็ดหยังกินอยู่นี่
เอา บ่ทันได้ไปทุ่งนาอยู่บ่
บ่ กินข้าวแล้วนี่ละ
ฟ้าวหยังกะด้อแท้
เฮ็ด ฟ้า
ไปทุ่งนา
ฟ้าอึมครึมอยู่
ที่ฝนตกล่ะ
ฝนตกมื้อคืนนี่แล้ว อยู่นี่ก็ได้
จะตกท่วมทาง
ว้าย
มาเด้อ เป็นแล้ว น้องสาวบอกว่ามาเด้อ เป็นวินแล้ว
ว้าย กินยาไว้ กินยาไว้ กินยาไว้
ว่าสิบ่ให้เมียง่ายเด้ ว่าสิพาเที่ยว
จะว่าเถอะ
ขายดีบ่ล่ะ
ขายดีอยู่ ฝนตกนะ
สิอืดท้องมันเลยเฒ่า ก็สิยาก
ขายดีอยู่
มีความ
ขายดีฝนตก
นั่นเด้อ
พากันกินหยังก็เดี๋ยวนี้
จ้องนี่นะ
เดี๋ยวก็ฝนตกไปบ่ได้
ว้าย
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
นี่ก็พอแล้ว